ทีแรกทีโม่ไม่ได้หมัด1-2ครับมึนเลยครับโอ้ยักหงายผึ่งล้มตึงอยู่บนพื้นเลยครับมาดูไฟล่าสุดของนาดากะที่ก่อนจะเจอกับบันลือโลกในศึกวันครับโดยศึกนี้เจอกับท่านของโชคดีเพชรแสงทองนะครับนักชกจากจังหวัดยโสธรครับหนุ่มน้อยอายุ16ปีครับนี่ครับทั้งคู่นะครับเจอกันนะครับเมื่อไม่นานมานี้เองครับเมื่อวันที่11นะครับเดือนพฤษภาคมครับปี 2025 หรือปี 2568 ครับนี่ครับโชคดีเพชรแสงทองครับนักชกจากจังหวัดยโสธรนะครับก็ เคยใช้ชื่อว่าโชคดีจอเมืองศรีกับโชคดีไก่สอสุมาลีนะครับ นี่มวยจากสายศึกเพชรยินดีนะครับโชคดีนะครับ คนละโชคดีกับโชคดีพีเคแสนชัยนะครับคนละคนกันนะครับเจอกับทางของนาดากะเอวะสปอร์ตยิมหรือนาดากะโยชินาริครับ นักชกชาวญี่ปุ่นผู้นี้ครับนี่เป็นไฟอย่างที่บอกครับไฟก่อนที่จะเจอกับทางด้านของบันลือโลกในวันนะครับผมไฟนี้ครับนะฮะ11 พฤษภาคมครับปี 2025 หรือปี 2568 ครับในรายการ Space One X Bomb ที่ประเทศญี่ปุ่นครับโตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับบอมก็คือ The Battle of มวยไทยครับนี่ครับนาดากะเอวะสปอร์ตยิมนะครับ โอ้เรียกว่าเป็นนักชกชาวญี่ปุ่นที่หลงรักในมวยไทยแล้วก็ ฝึกซ้อมจนสามารถชกมวยไทยได้อย่างดีครับคว้าแชมป์ทางด้านของสภามวยไทยโลกแชมป์ของสภามวยโลกมวยไทยแชมป์ราชดำเนินครับแชมป์ลุมพินีก็เอามาแล้วครับแชมป์มวยไทยในขนมต้มก็เอามาแล้วครับ แชมป์ The Battle of มวยไทยรายการนี้ก็เป็นแชมป์เก่าอยู่นะครับแชมป์เคยเป็นแชมป์มวยสากลของไทยด้วยนะครับก็ Professional Boxing Association of Thailand ครับแล้วก็แชมป์สหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกครับ ได้รับรางวัลต่างๆมากมายครับโอ้เรียกว่าเป็นนักชกชาวญี่ปุ่นที่น่าจับตามองคนหนึ่งครับ เราทราบผลกันดีอยู่แล้วครับตอนที่ชกกับบรรลือโลกก็ชนะคะแนนบรรลือโลกไปในชนิดที่เรียกว่าบรรลือโลกนี่โอ้ แม่สู้ออกอาวุธไม่ได้เลยครับ นะครับอ่ะมาดูดีกว่าครับว่า ไฟนี้นาดากะ สู้ยังไงครับนะครับกับทางของโชคดีเพชรแสงทองครับหนุ่มน้อยอายุ16ปีจากจังหวัดยโสธรผู้นี้แหละครับ นาดากะนี่เคยฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายซักซีดยิมนะครับ ค่าย เอวาสปอร์ตยิมครับเอาละครับ มาอะไรกันดีกว่าผมจังหวะนี้ ช่องพามวยไทยสอดแทรกกันแหล่งใต้ครับนะช่องพามวยไทยสอดแทรกกันแหล่งใต้ครับแหล่งให้ฟังแล้วแปลให้ฟังด้วยนะครับหนึ่งเดียวช่องนี้ Coach Cheirtv ครับ เอาละครับแข้งขวาแข้งขวาตอดไปก่อนครับท่านของนาดากะครับกางเกงสีขาวครับ โชคดีครับกางเกงสีดำครับ แคบเดินเข้าหาครับ แต่ใครดูก่อนหน้านี้ผมได้เคยลงคลิปของโชคดีชกเหมือนกันแต่คนนั้นเป็นโชคดี พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับอันนี้โชคดีเพชรแสงทองครับแข้งซ้ายครับผมจังหวะนี้ ซ้ายไปครับ ชื่อในมวยไทยมาซ้ำกันโอ้เจอหมัดเข้าไปครับโอ้เดี๋ยวไม่ทันได้มองครับ โอ้หมัด1-2ครับ ขอดูอีกทีครับขอดูอีกทีครับดูอีกทีอะไรอีกทีโอ้ไม่ได้หมัด1-2ครับมึนเลยครับโอ้ยักหงายผึ่งล้มตึงอยู่บนพื้นเลยครับ โอ้ ยักหงายผึ่งคือล้มหงายไปทางด้านหลังนะครับหมัด1-2ครับเข้าปลายคางครับแล้วเมาครับโอ้แอลกอฮอล์ในเลือดสูงครับแอลกอฮอล์ในเลือดสูงครับกรรมการนับไว้ไหมหนองบ้าไว้ไหมไว้ไหมเอาไหวไหวก็ลุยกันต่อผมจะวันนี้แข้งซ้ายขวางเข้าไปครับโอ้ซ้ายบันเซียนครับแต่ว่า แม่ กรรมการยังไม่นับเพราะถือว่าเป็นจังหวะเสียหลักนะครับ โอ้อย่าเล่าเล่าเลยน้องบ้าเล่าเล่าหลมยาวถึงยืนน่ะนะเล่าเล่าเดี๋ยวล้มยาวถึงยืนครับ โอ้มันขวามาครับซ้ายครับโอ้เกือบไปครับหลบแล้วเสียหลักครับแม่นาฬิกาบอกไม่พลื้ไม่พลื้นะกรรมการเคลื่อนเนื้อไม่พลื้ไม่พลื้นะ ไม่พลื้ไม่พลื้คือไม่เป็นอะไรครับ ไม่เป็นอะไรนะกรรมการเหอครับผมจังหวะนี้ทีมซ้ายครับ1-2โชคดีไม่โดนครับ ต้องดูว่าฟื้นหรือยังครับเข้าซ้ายครับโอ้ดักสวยครับแข้งซ้ายครับด้านของนาดากะโอ้ร่างกายนาดากะนี่ดูฟิตเปรี้ยเลยครับโอ้นี่ครับลูกเตะจิกครับโอ้ลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นครับโอ้ ลูกเตะจิกนะครับถ้า ลูกเตะจิกในมวยไทยชายาเรามีอยู่แล้วนะครับเราเรียกว่าท่าเตะฉัดนะครับเข้ามาครับกระโดดเข่าลอยครับเข้าลอยครับสองชั้นเลยมาแต่เดียวนะเขาลอยสองชั้นครับหมุนครับ กวางเลียวหลังครับจังหวะนี้ เดินเข้าหาครับด้านของโชคดีครับแข้งขวาซัดเข้าไปหนึ่งผาง แข้งขวาหนึ่งผางครับเมื่อสักครู่ แขบออกมาครับด้านของนาดากะครับ1-2อันลำตัวครับหมัดลำตัวครับซ้ายลำตัวครับกรรมการโบกมือบายบายแยกย้ายสลายตัวครับเรียบร้อยหอยเสียบน้องโชคดีนอนดิ้นทุรนทุรายเลยครับ โอ้จังหวะเป็นหลอกที่จะต่อยมนครับดูอีกทีครับ ดูอีกทีครับ นะครับ นี่ครับเทคโนโลยีภาพช้าโดย Coach Cheirtv ครับ มาตรงที่ความเร็วในการเล่นนะครับแล้วกดเป็น 2.5 ครับ แล้วดูครับ มาครับ1-2ครับซ้ายครับผางเข้าให้ครับแล้วจุกเลยครับผมจังหวะนี้ครับ นี่ คลิปนี้คือคลิปที่รายการ The Battle of Muay Thai เพิ่งลงเมื่อ 17 ชั่วโมงที่แล้วครับ นับจากชั่วโมงที่ผมอัดอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้โปรแกรมอัดนะครับ และครับโอ้โห มาครับ จังหวะนี้ และน้องบ้าพันพื้มั่งพันปลื้อ โอ้พันพื้นนี้ก็ไปแสดงน้ำใจนะครับทางด้านของนาดากะนะครับนาดากะเป็นคนที่เวลาแสดงการดีใจเขาจะไม่แสดงการดีใจนานครับเขาแสดงดีใจแป๊บเดียวแล้วเขาจะรีบมาครับนี่ครับตะกี้เนี่ยยังมองหันไปทาง น้องโชคดีอยู่เลยนะครับดูอีกทีนะ จังหวะที่ปุ๊บก็ยังเป็นห่วงเป็นใยครับ นี่ครับก็ไปแสดงกับพี่เลี้ยงครับแล้วหันมาครับ หันไปที่หมวกด้วยนะครับ นี่คือนาดากะเอวาสปอร์ตยิมครับคุณผู้ชมครับ นักชกชาวญี่ปุ่นผู้นี้ครับไฟต์ล่าสุดก่อนที่จะไปเจอบันลือโลกนะครับ ก็เราทราบข่าวตั้งแต่เดือนพฤษภาแล้วครับว่าจะได้ชกกับโชคดีเพชรแสงทองนะครับ แต่ว่าคือรอข่าวตั้งนานเลยครับว่าจะได้ชกกับโชคดีครับ แต่ว่ารายการญี่ปุ่นเขาจะลงคลิปมันช้านะครับ รายการญี่ปุ่นเขาจะลงคลิปช้านะครับชกกันพฤษภาคม แต่ว่าอันนี้เดือนกรกฎาแล้วครับ พฤษภามิถุนากรกฎา2 เดือนครับนะครับ นี่ครับน้องๆสาวริงเกิลครับโอ้ล่าสุดครับนะครับ ก็รับรางวัลไปอีกแล้วครับทางด้านของนาดากะครับรายการมีภาพช้าให้แลครับผมจังหวะนี้ดูครับ มาแล้วครับจังหวะนี้ครับนี่เข้าซ้ายครับแทงซ้วยครับแข้งซ้ายนี่เตะพับในชัดไปเตะพับในครับแข้งซ้ายนี่คุณบันเซียนครับเตะจุกครับแท้ท้าเตะจุกแบบนี้นะครับ คือมวยไทยเราก็ไปใช้ได้เพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับว่าในมวยไทยชายาเรามีอยู่แล้วครับนะในมวยไทยชายาเรามีอยู่แล้วนะครับท่านี้ครับ ก็เรียกว่าท่าเตะฉัดนะครับนี่นาดากะเอวัสปอร์ตยิมครับนักชกจากทางด้านของโยโกสุกะคานากาวะนะครับ ปัจจุบันอายุ 24 นะครับ น้องนาดากะนี่เกิดเดือนมกรานะครับ วันที่ 8 นะครับ ปี 2001 2544 ครับ 2544 นี่ผมเพิ่งได้เข้าเรียนมหาลัยได้เข้าเรียนรามนะฮะผมรุ่น 44 นะครับนาดากะนะครับ ส่วนสูง 165 เซนติเมตรเองครับ นาดากะก็ไม่สูงนะฮะ ส่วนสูงประมาณ 165 ก็ประมาณมาตรฐานหญิงไทยครับ ก็อาจจะชกได้ชกในรุ่นเล็กนี่แหละครับ เพราะนาดากะนี่เป็นคนที่จะไม่ขยับรุ่นเท่าไหร่ครับ นาดากะเคยชกรุ่น pinweight mini flyweight light flyweight flyweight แล้วก็ซูเปอร์ฟลายเวทนะครับ นั่นคือที่นาดากะเคยชกนะครับ ตอนที่ชกใน amateur หรือว่าสมัครเล่นครับ นาดากะนี่เคยชกรายการ Big Bang ครับ Big Bang Amateur ก็เป็นแชมป์นะครับ ก็ได้แชมป์All Japanese Smasher Tournament มวยรอบนะคะของสมัครเล่นก็ได้แชมป์ครับ มวยไทยวินดี้สปอร์ตก็ได้แชมป์นะครับ The Battle of มวยไทยในรุ่น Amateur ก็ได้แชมป์ครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับมาดูภาพอีกทีครับนะดูภาพช้าอีกทีครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่อง Coach Cheirtv ครับช่องพากย์มวยไทยโดยสอดแทรกภาษาใต้ครับหนึ่งเดียวช่องนี้ Coach Cheirtv ครับ ช่องทาง YouTube กด Subscribe ครับช่องทาง Facebook กด Follow กดติดตามครับดูครับโอ้จุกครับ จุกแน่นแน่นเครียดเครียดเลยครับ